สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่ประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไปแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆก็แล้วกันแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้เลยทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนี่หายรอทุกคนนะจ๊ะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่โปรลีกของอุซเบกิสถานแห่งบ้านทรายทองเฮ้อุซเบกิสถานโปรลีกนะจ๊ะโอลิมปิกก็แพ้ให้กับโลโคโมทีฟทาชเคนไป ศูนย์สอง ซุปเปอร์ลีกของประเทศที่นัดใครไม่เคยช้าไม่เคย late มาเร็วเชียร์ มาเลเซียนะจ๊ะเมื่อวานนี้นะเตรงกานูนะจ๊ะก็เสมอกับ พี ดี อาร์ เอ็ม ไป สองสอง เนชั่นแนลลีกของภูฐานที่ขอกันมานะเมื่อวันก่อนนะจ๊ะเทนซังนะเปิดบ้านแพ้ให้กับ อาร์ ที ซี ไป หนึ่งสาม อีนี่ปิดท้ายกันดีฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะนะอินเดียกาลกาตาพรีเมียร์ดิวิชั่น เอ ยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะเมื่อคืนนะจ๊ะนะจ๊ะคิดเดอะปอเร่นะจ๊ะนะจ๊ะแพ้คาบ้านให้กับเรนโบว์ไปหนึ่งต่อสี่นะจ๊ะไม่ได้บอกว่าเป็นเรนโบว์ไหนอาจจะเป็นพี่ต้อมเรนโบว์ก็ได้นะจ๊ะนะจ๊ะอยากเพียงให้รู้ใจฉันมีสิ่งแอบไฟและฝันยักษ์หน้ายักษ์เอวอ่านั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาต่อที่ข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหอ่านบทสัมภาษณ์แล้วไมเฟรนขึ้นเฮ้ไมเกรนขึ้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยปากดีมากออกไปโอเคละอาจจะพูดถูกมีเรื่องที่มันเป็นจริงมีเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆแต่ไม่ใช่หน้าที่ของมึงแล้วที่จะต้องมาพูดเรื่องนี้สำหรับมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด เอ็ม บี อี นะจ๊ะกองหน้าทีมชาติอังกฤษตัวยืมจากแมนยูไนเต็ดไปอยู่กับบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาทีมรับปัญหาการเงินลาลิกาสเปนหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดเนี่ยนะล่าสุดเจ้าตัวไปออกรายการนะเป็นพอดแคสต์ที่ชื่อว่า The Rest is Football แล้วก็ให้สัมภาษณ์ออกมาเนี่ยยาวเหยียดเกียรติเมืองตรังนะพวกแกเป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกถึงขั้นว่ายูไนเต็ดเนี่ยไม่มีทิศทางอะไรที่มันชัดเจนสักอย่างเลยเดี๋ยวซ้ายทีเดี๋ยวขวาทีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยไปเปื่อยเพราะมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงโค้ชหลายต่อหลายหนเลยแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีปรัชญาแตกต่างกันไปนั่นเองนะโดยแรชฟอร์ดเนี่ยบอกแบบนี้เขาบอกว่าอืมมุ่งบอกเลยนะว่าคนก็พูดมาหลายปีแล้วนะว่ายูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่กว่าจะมีช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยนะเราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงจริงซะก่อนการเปลี่ยนแปลงจริงๆมันไม่เกิดขึ้นเลยลองไปดูนะตัวอย่างคืออย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนแปลงตอนนั้นคือใครเขาได้ เจ เค มาพี่เจนคล็อปนะเข้ามาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในตัวของพี่ เจ เค พวกเขาเนี่ยไม่ได้แชมป์ตั้งแต่แรกๆหรอกนะคนจำได้ตอนไหนรู้ไหมหลังๆแล้วที่เขามาเบียดแย่งแชมป์กับซิตี้แล้วก็คว้าแชมป์ใหญ่ๆได้นั่นแหละคือการที่จะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเราต้องวางแผนยึดโยงกับแผนที่วางไว้แล้วเราต้องมองด้วยสถานการณ์ที่เป็นจริงซึ่ง มุ่งเนี่ยนะมองเรื่องนี้ด้วยตาเนื้อของมุ่งเองแล้วมุ่งบอกเลยว่าเราเนี่ยผ่านกุนซือมาหลายคนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกหลากหลายไอเดียนะแท็กติกยุทธศาสตร์อย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเปลี่ยนจนงงอ่ะไม่รู้แล้วจะไปอยู่ตรงไหนอะนะก็ดูแล้วเนี่ยนะท่านมองไปยุคป๋าเนี่ยนะป๋าคุมทีมเนี่ยป๋าไม่ได้ดูแค่ชุดใหญ่นะป๋าวางหลักการวางแบบแผนไปถึงทีม academy เลยทุกคนเนี่ยเข้าใจหลักการในการเล่นแบบแมนยูไนเต็ดไม่ว่าจะทีมไหนเราก็ประสบความสำเร็จได้ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะต่างก็มีหลักการที่ว่าไม่ว่าโค้ชหรือนักเตะคนไหนเข้ามาก็ต้องทำตามหรือไม่ก็ต้องพยายามส่งเสริมให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมันดีขึ้นหลายๆครั้งเนี่ยนะมุ่งรู้สึกว่ายูไนเต็ดเนี่ยอยากจะคว้าแชมป์อยากจะเป็นแชมป์นะแต่สุดท้ายเราก็ลงเอยด้วยอะไรก็ปรับตัวเปลี่ยนแปลงก็เซ็นสัญญานักเตะคนนั้นเข้ามาคนนี้เข้ามาแล้วก็ไปหานักเตะที่เข้ากับระบบการเล่นแต่ระบบการเล่นมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนั่นมันเหมือนแบบเราตกใจแล้วไปซื้อมาอะไรแบบนี้นะถ้าแนวทางมันเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยนะจะไปหวังได้แชมป์ลีกอะเป็นไปไม่ได้หรอกเราได้แชมป์บอลถ้วยบ้างอะก็โอเคละเพราะอะไรเรามีโค้ชที่ดีบางคนนะนะเรามีนักเตะที่ดีบางคนแล้วก็มีนักเตะที่ตัดสินเกมได้อยู่ในทีมด้วยพูดเก่งตอนมึงอยู่มึงก็เดินมั่งมึงก็ไม่เอาอะไรมั่งไปซ้อมก็เมาไปซ้อมอ้วกแตกอ้วกแตนบางทีบินไปเที่ยวกลับมาซ้อมไม่ไหวก็โทรไปแจ้งว่าป่วยจนสโมสรจับได้จากภาพถ่ายว่ามึงไปเที่ยวมาไม่พอให้สัมภาษณ์เอ่ยอะไรเอ่ยโพสต์ตอบโต้ใช้ชีวิตนอกสนามอู้ฟู่หรูหราเป็นแบบบริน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 พ่องกับเดอะแก๊งมึงอะแก๊งไวรัสมึงอะพอจบออกจากทีมไปยังไม่ได้ขายขาดเลยเสือกวิพากษ์วิจารณ์ทีมตัวเองแบบนี้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เจ๊ดำบอกเลยว่าถ้าคุณแน่จริงคุณเก่งจริงคุณแสดงมันออกในพื้นสนามสีเขียวสิไม่ใช่ไปนั่งที่เก้าอี้แล้วก็พูดพูดพูดคุณเป็นนักฟุตบอลอาชีพคุณไม่ได้เป็นกูรูคุณไม่ได้เป็นแบบว่านักวิเคราะห์นักวิจารณ์ซึ่งแต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันไปเจ๊ดำบอกแบบนี้นะไม่ได้หมายความว่าเขาผิดแต่ถ้ามุมเจ๊ดำเจ๊ดำมองว่าเรื่องนี้มันเหมือนถุยน้ำลายขึ้นไปแล้วมันใส่หน้าตัวเองอะเพราะตอนก่อนนี้มึงก็มีโอกาสอยู่กับทีมไม่ใช่เหรอมึงก็เป็นคนที่อยู่ในทีมทีมนั้นๆไม่ใช่เหรอตั้งแต่ยุคของหลุยส์ฟานกาลที่มึงขึ้นมามูรินโญ่มาโอเล่มาเทนฮากจนมาถึงอโมริมมึงก็อยู่ในทีมแต่ละทีมชุดๆทุกชุดไม่ใช่เหรอแล้วสุดท้ายมาพูดแบบนี้อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะเจ๊ดำบอกเลยนะใครจะรักก็รักไปแล้วกันนะไอ้มุ่งเนี่ยนะเจ๊หมดศรัทธากับมันตั้งแต่ นั่นอะแฮง มาซ้อมไม่ได้แล้วก็อ้างว่าไม่สบายอ้างว่าป่วยอะไรนะก็ตามนั้นรับสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์เล่นยังไม่ถึงสองสลึงเลยบอกให้ทีนี้พอได้พูดแล้วก็พูดใหญ่เลยนะสำหรับมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดนะจ๊ะเขายังกล่าวเพิ่มเติมใน The Rest is Football Podcast เนี่ยนะเขาบอกว่าต่อให้เขาเลิกเล่นไปเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นกูรูที่คอยซ้ำเติมนักเตะในยุคปัจจุบันที่เป็นอยู่นะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำตัวแบบเหมือนตำนานนักเตะที่คอยมาวิพากษ์วิจารณ์ตอกย้ำด่าทอติติงแต่จะให้กำลังใจนักเตะแทนในวันที่เขาเป็นกูรูนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่านักเตะอย่างพวกอลันเชียแขกเฮ้อลันเชียเรอร์กรัมซูเนสรอยคีนเจมี่คาราเกอร์แกรี่เนวิลหรือใครก็ตามต่างวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มของแรชฟอร์ดในยุคก่อนหน้านี้เจ้าตัวเลยยอมรับว่าเหมือนโดนตัดสินหนักกว่าเดิมเพราะอะไรทุกคนก็เคยเป็นนักเตะระดับตำนานมาก่อนและมาว่าเขาแบบนี้อะไรแบบนั้นนะนะจ๊ะแรชฟอร์ดบอกไว้ว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยนะที่ด่าแรชหรือวิพากษ์วิจารณ์แรชหรือมุ่งเนี่ยนะก็หยุนหยวนให้ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะไอ้พวกนั้นไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะแต่คนที่เป็นอดีตนักฟุตบอลเนี่ยนะทุกคนเข้าใจฟุตบอลอยู่แล้วเนี่ย สิ่งนี้แหละที่ทำให้มุ่งสับสนว่ามาด่ามุ่งได้ยังไง มุ่งก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพูดไปเพื่ออะไรนะแต่ทั้งหมดที่มุ่งบอกได้คือวันที่มุ่งเลิกเล่นเนี่ยนะมุ่งจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดมุ่งจะไม่มีทางมาตอกย้ำนักเตะในวันที่เขาฟอร์มแย่กลับกันนะมุ่งจะคอยให้กำลังใจนักเตะเหล่านั้นเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็เล่นดีขึ้นเองมันมีฟอร์มขึ้นฟอร์มลงอะนะสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนๆทุกคนคนที่รักฟุตบอลทุกคนอยากดูสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจในสนามแบบนี้จ้า เลิศทัศนคติเลิศมากดีมากเอออ่ะแล้วแต่เอาเลยตามที่สะดวกกันแล้วกันเนาะอ่ะไปดูที่เรื่องผิดแผนของบาร์เซโลนาบาร์เซโลนากันบ้างแล้วกันมันเกี่ยวอะไรกับแมนยูไนเต็ดไหมเกี่ยวเพราะว่าเบนยามินเชสโก้เนี่ยกองหน้าสโลวีเนียวัยยี่สิบสองปีที่ย้ายจากไลป์ซิกมาอยู่กับยูไนเต็ดด้วยค่าตัวเจ็ดสิบสี่ล้านปอนด์เนี่ยจะเปิดตัวไปแล้วสวมหมายเลขสามสิบนะเตรียมลงสนามในวันอาทิตย์นี้พรีเมียร์ลีกเปิดสนามเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยนะเป็นหนึ่งในแผนการของเดโก้ผอกีฬาของบาร์เซโลนาบาร์เซโลนานะจ๊ะที่จะดึงไปเป็นทายาทอสูรของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่จะหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลที่จะมาถึงในปีสองพันยี่สิบหกนะจ๊ะซึ่งตรงนั้นน่ะเลวานจะอายุสามสิบเจ็ดบาร์ซ่าก็เลยมองกองหน้าไว้และก็เล็งมาที่เบนยามินเชสโก้นี่แหละแต่สุดท้ายพวกเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะจะลงทะเบียนนักเตะก็ยังลงได้ไม่ครบการจะซื้อตัวนักเตะผู้เล่นหลัก เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็เลยทำให้ตอนนี้พลาดตัวเชสโก้และเดโก้เองก็ตกลงกับโจลาปอต้าว่าเดี๋ยวระหว่างฤดูกาลตรงนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยที่ต้องเล่นไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปหากองหน้าหรือตัวรุกแนวใหม่ที่จะตอบโจทย์แล้วก็ต่อยอดจากยุคของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในช่วงจบฤดูกาลให้ได้นั่นเองนะจ๊ะนั่นก็แปลว่าเบนจามินเชสโก้นี่ก็เนื้อหำเหมือนกันนะก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวกับทั้งโอ้โหทั้งเชลซีก็เคยนะทั้งสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลก็เคยอาร์เซนอลนี่เป็นข่าวมาสองปีไม่รวมบาร์เซโลนาที่เพิ่งเป็นข่าวนี้ด้วยนะจ๊ะก็เรียบร้อยเรียนยูไนเต็ดไปก็ขอให้ทำให้ได้ดีก็แล้วเพราะคนแย่งกันทั้งยุโรปแล้วยูไนเต็ดได้มาโดยที่ฟอร์มการเล่นยูไนเต็ดไม่ก็ห่วยแตกแต่น้องมันก็เลือกยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นอ้าวช่วยกันทั้งเชสโก้และยูไนเต็ดช่วยผลักดันให้ทีมทีนี้กลับมาให้ได้กันแล้วกันนะจ๊ะไปดูเรื่องดีๆที่แฝงมากับความเศร้ากันแล้วกันนะนั่นก็คือสุดสัปดาห์นี้นะพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกสนามจะลงสนามแข่งขันตั้งแต่วันศุกร์เนาะตีสองลิเวอร์พูลเจอบอร์นมัธแล้วก็ไล่ไปวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะจะมีการยืนไว้อาลัยให้กับดิโอโก้โชต้าแล้วก็อังเดรซิวาน้องชายของเขาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่สเปนที่ก็ทราบกันเป็นอย่างดีเป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่เกมคอมมูนิตี้ชิลด์นะที่ลิเวอร์พูลเจอกับพาเลสเนี่ยนะเอียนรัชดาวซัลโวตลอดกาลของลิเวอร์พูลสตีฟแพริสประธานสโมสรเดบบี้ฮิวิตประธานสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะก็วางพวงหรีดฝั่งกองเชียร์ลิเวอร์พูลที่เวมบลีย์เนี่ยแล้วก็มีการร้องเพลง You Will Never Walk Alone กันกระหึ่มเลยแต่สุดท้ายมีการขัดขวางจากไอ้พวกแฟนบอลที่ไม่ค่อยได้เรื่องนะโหฮาป่าฮิ้วอะไรก็ว่านไปสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธแมนซิตี้เจอกับวูฟก็จะมีการจัดพิธีการรำลึกถึงดิโอโก้โชต้าในนัดเปิดฤดูกาลของทั้งสองทีมซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดของโชต้าคือทั้งวูฟแล้วก็ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะส่วนทุกสนามสนามอื่นก็จะมีการยืนไว้อาลัยหนึ่งนาทีให้กับโชต้าและอังเดรซิวาเช่นกันนะนี่ยอดเยี่ยมมากปรบมือให้เลยนะไปดูกองหลังคนใหม่ของพี่พรีลิเวอร์พูลกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะนิโคโลชิรานะผู้สื่อข่าวอิตาเลียนเนี่ยก็ยืนยันรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโจวานนี่เลโอนี่เรียบร้อยนะจ๊ะกองหลังดาวรุ่งของปาม่านะซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็ตกลงสัญญากันไว้หกปีจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด นะจ๊ะแล้วก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับปาม่า ส สิบห้า ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญาเลโอนี่นั่นเองนะแล้วก็อาจจะปล่อยให้กับอาปาม่าเนี่ยยืมตัวไปก่อน หนึ่ง ฤดูกาลจนจบปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เหมือนที่ทำกับจอร์จี้มามาดัชวิลี่ประตูจอร์เจียของบาเลนเซียนั่นเองนะจ๊ะโดยอีกเพิ่มเติมนะฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะอยากได้โจนี่เลโอนี่มาเลยไม่ได้อยากจะปล่อยการยืมตัวมันก็สวนทางกับที่นิโคโลชิราเขารายงานนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะจบแบบไหนแต่เชื่อว่าทางด้านของโจวานนี่เลโอนี่จะกลายเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลแน่นอนด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโรสัญญาถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด นั่นเองอยู่ที่ว่าจะมาเลยไหมซัมเมอร์นี้หรือจะปล่อยให้อยู่กับปาม่าต่อไปนะจ๊ะอ่ะไปดูที่พรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่นั่นเองนะจ๊ะก็ประกาศกัปตันทีมคนใหม่เรียบร้อยได้แก่คริสเตียนเดอะแชมป์โลกโรเมโรนะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกนะจ๊ะที่เป็นกองหลังจอมโหดเนี่ยนะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าตัวก็จะขึ้นมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์คนใหม่ต่อจากส้นฮึ่งมินเดอะกัปตันโอป้าที่ย้ายไปอยู่กับ แอล เอฟ ซี เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเป็นรองกัปตันทีมเนาะพร้อมกับเจมส์เดอะปาเป้าแมดิสันเนี่ยนะแล้วตอนนี้ก็กลายมาเป็นกัปตันทีมตัวจริงให้กับสเปอร์แล้วโดยโทมัสแฟรงก์กุนซือเดอะตุ้งติ้งของสเปอร์เนี่ยก็ยืนยันแบบนี้เขาบอกว่าอืมโทรบอกเลยว่าโทรได้คุยกับน้องโรแล้วนะเขาก็จะเป็นกัปตันทีมของเรานั่นแหละเขาเป็นเกียรติเป็นศรีมากๆเลยอ่ะที่ได้เป็นกัปตันทีมของเราการพาสโมสรแห่งนี้เนี่ยนะลงสนามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเป็นสิ่งที่สำคัญต่อตัวเขาเขาเนี่ยมีคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างเลยล่ะพฤติกรรมไอการฝึกซ้อมฟอร์มการเล่นเนี่ยนะยอดเยี่ยมมากๆโทรต้องการกลุ่มผู้นำเอาเป็นว่าหนึ่งคนเนี่ยอย่างน้องโรเนี่ยเป็นผู้นำทีมและเป็นกัปตันทีมแล้วแต่ในทีมเนี่ยก็ต้องหาผู้นำร่วมกันอีกสักสี่ห้าคนนะนะช่วยกันด้วยนะอยากจะประกาศรายชื่อผู้นำหลังปิดตลาดก่อนกันละกันจะได้ทำให้ทุกคนเนี่ยพร้อมในการที่จะเริ่มฤดูกาลใหม่ไปด้วยกันนะนั่นคือประกาศจากโทมัสแฟรงค์นะจ๊ะว่าคริสเตียนโรเมโรจะเป็นกัปตันทีมสเปอร์คนใหม่นะไปต่อกันที่กองหน้าตัวฟรีอย่างโดมินิกคาร์เวิร์ตลิวินนะจ๊ะวัย ยี่สิบแปด ปีหมดสัญญากับเอเวอร์ตันเนี่ยนะเก้าปีอยู่กับทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นัดยิงไป เจ็ดสิบเอ็ด ประตูแต่ว่าเจ็บแล้วเจ็บเล่าเฝ้าแต่เจ็บนะแล้วก็เคยเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลแต่ตอนนี้เป็นข่าวหนาหูเลยกับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่หน้าเก่านะจ๊ะที่จะเซ็นสัญญาแบบฟรีๆกับโดมินิกคาร์เวิร์ตลิวินนะก็จะตรวจร่างกายกันภายในสัปดาห์นี้และพร้อมเปิดตัวเลยนะและมีโอกาสที่จะลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้ด้วยนั่นเองสำหรับโดมินิกคาร์เวิร์ตลิวินนะจ๊ะแล้วก็กลายเป็นการเซ็นสัญญาคนที่ แปด แล้วนะของลีดส์ในซัมเมอร์นี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยมีลูคัสเมชาเนาะมียากาบิโยเซบาสเตียนบอร์นาวกาเบรียลกุดมุนเซนชอลลองสตาฟอันตอนสตัชลูคัสแปรี่ที่เข้ามาเสริมกำลังแล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะขอให้โชคดีในเส้นทางใหม่กันแล้วกันสำหรับ ดี ซี แอล โดมินิกคาร์เวิร์ตลูนไปดูกันที่วิลล่ากันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะวิลล่าคาเฟ่ของเฮียเลี้ยงบุญเลี้ยงอดุลยฤทธิกุลเฮ้ไม่ใช่แล้วแอสตันวิลล่าเนี่ยนะเทเลกราฟรายงานว่าตอนนี้กำลังจะกลับไปเซ็นสัญญาถาวรเลยซื้อขาดเลยมาโกอาเซนซิโอนะจ๊ะกองกลางตัวรุกจากปารีสซานต์แชร์แมงในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะฤดูกาลที่แล้วครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ย ยี่สิบเอ็ด นัดลงเล่นให้กับวิลล่าแบบยืมตัวยิงไปถึง แปด ลูกเนาะเล่นเอาคนบ้านเดียวกันอย่างอูไนคนอู่ทองเอเมรี่กุนซือของวิลล่าเนี่ยชื่นชอบมากแต่ก็ต้องส่งตัวกลับไปสัญญาเหลือกับเปเชแค่ปีเดียวเชื่อว่าเปเชน่าจะปล่อยตัวมาราคาแบบหลัก สิบ ล้านปอนด์บวกลบอะไรแบบเนี้ยเพื่อจะเอาเงินตรงนี้ส่วนต่างของค่าเหนื่อยไปเล่นแร่แปรธาตุในตลาดซื้อขายนักเตะต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็ต้องรอดูนะเพราะกองกลางของวิลล่าเนี่ยยูริติเลมันจอห์นแม็กกินเจคอบแรมซี่บูบาก้ากามาร่าอะไรพวกนี้ก็ถือเป็นตัวหลักนะแต่ต้องการแนวรุกเพิ่มแล้วก็เล็งไปที่ตัวยืมหน้าเก่าจากเปเชอย่างมาโกอาเซนซิโอนั่นเองนะจะเอารอดูนะถ้าได้ตัวนี้มาจะได้มองว่าก็ลงตัวนะเพราะไม่ต้องปรับตัวมาเล่นไปแล้วหกเดือนก่อนจะกลับไปซ้อม pre-season กับเปเชแล้วก็จะกลับมาอยู่กับวิลล่าแบบถาวรถ้าจบดีลนี้กันได้นะจ๊ะต่อกันที่สถานการณ์ซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะจะซื้อคนนั้นก็โดนแย่งจะซื้อคนนี้ก็โดนดึงล่าสุดเปิดตัวเรียบร้อยมาลิกเชานะจ๊ะกองหลังจากเอซีมิลานนะสามสิบล้านปอนด์นะโบนัสอีก สี่จุดสาม ล้านปอนด์เบ็ดเสร็จหลงจงจบที่ สี่สิบ ล้านยูโรรวม add-on นะจ๊ะจะสวมเสื้อหมายเลขสองให้นิวคาสเซิลแล้วก็สัญญายาวเลยนะสำหรับมาลิกเชานั่นเองนะจ๊ะก็เป็นกองหลังจากเอซีมิลานเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์แบบนี้ถึงกองหลังคนใหม่เขาบอกว่า ก็ดีใจนะที่ได้ น้องเชามาอยู่ด้วยเป็นนักเตะที่ดีมองเขามานานแล้ว ก็นั่นแหละก็จะช่วยขันเกมรับให้เราได้นะอายุก็ยังน้อยยี่สิบสี่เองก็มีประสบการณ์ทั้ง ในเยอรมันแล้วก็อิตาลีด้วยก็นั่นแหละเราอยากจะดึงเข้ามา เพราะว่าเราไปเล่นบอลยุโรปฤดูกาลต่อมาต่อไปฤดูกาลหน้า นั่นแหละก็เยี่ยมเยี่ยมน้องมาอยู่ด้วยกันอยู่กับพี่ปลุกพี่ด้วยเอออ่ะนั่นคือบทสัมภาษณ์เอ็ดดี้ฮาวพูดถึงมาลิกชาวไว้แบบนี้นะจ๊ะทีนี้ไปดูปัญหาของหลุยส์เอนริเก้นะกุนซือ treble แชมป์ของปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีกับจิโจดอนนารุม่าประตูกัปตันทีมชาติอิตาลีแล้วก็ประตูมือหนึ่งในยุค treble แชมป์ของเอนริเก้เนี่ยนะออกจากทีมเรียบร้อยนะจ๊ะพร้อมขายพร้อมปล่อยตัวเลยเพราะไปซื้อลูกาสเชอวาลิเย่มาเนี่ยจากลิวเนี่ยห้าสิบห้าล้านยูโรรวม add-on นะจ๊ะดอนนารุม่าไม่มีชื่อเอริเก้ก็ประกาศชัดเจนนะเขาว่าเป็นการตัดสินใจของตัวเขาเองเขายอมรับเองเลยนะและเขายืนยันว่าเขาพร้อมรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากผลงานหลังจากนี้นั่นเองเอริเก้บอกแบบนี้เขาบอกว่าเออเก้บอกเลยนะว่าน้องดอนเนี่ยไม่มีชื่อนะก็ตัดสินใจแล้วเก้ตัดสินใจเองเพราะนั้นเก้บอกเลยเก้รับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้นะโอเคละน้องดอนเป็นโกที่ดีที่สุดในโลกคนนึงแต่เก้ต้องการโกอีกแบบหนึ่งซึ่งคุณสมบัติไม่เหมือนน้องดอนนะนะก็ตามนั้นแหละเคลียร์นะโอ้โหก็ถือว่าพูดชัดเจนนะสำหรับหลุยส์เอนริเก้ถึงเรื่องราวของเจโจดอนนารุม่านั่นเองนะจ๊ะทีนี้เนี่ยเอเย่นของจีโจเนี่ยก็ออกมาพูดเลยเอนโซไรโอล่านะจ๊ะเอเย่นคนเก่งของจารุจิดอนนารุม่าบอกบอกว่าสถานการณ์ตึงเครียดตรงเนี้ยดอนนารุม่าเนี่ยยอมถอยแล้วนะแต่สุดท้ายกลายเป็นหลุยส์เอนริเก้เทรนเนอร์คนเก่งเนี่ยหักด้ามพร้าด้วยเข่าเลยนะว่าปลดไม่ใช้ตัดชื่อออกจากทีมเลยสำหรับดอนนารุม่ากับเปเชนะจ๊ะโดยเอนโซไรโอล่าพูดกับสกายอิตาเลียแบบนี้เขาบอกว่าอืมเอ็นว่าเอ็นช็อกมากนะกับพฤติกรรมแบบนี้ของปารีสนะสโมสรเนี่ยไม่เคยให้เกียรติอะไรจีโจ้สักนิดเลยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งสี่ปีแล้วนะเราพิจารณามาตลอดว่าเราจะต่อสัญญาใหม่จะทำอะไรก็ว่ากันไปเราถึงขั้นจะยอมลดค่าเหนื่อยของจีโจ้ด้วยแต่เปเชก็สับปรับเปลี่ยนเงื่อนไขไปอีกแล้วก็พยายามมองทางออกเปเชก็พยายามปิดทางออกทุกทางเอาเป็นว่าหลังจากนี้เราอาจจะต้องย้ายไปที่พรีเมียร์ลีกที่มีสโมสรพร้อมจ่ายตามที่เราต้องการนะเปเชเนี่ยจะเรียกค่าตัวห้าสิบล้านยูโรเหรอมันเวอร์เกินไปมันสูงมากเพราะนั้นเนี่ยนะไม่ต้องมาพูดหรอกเรื่องความให้เคารพกันหรือว่าคงให้กงให้เกียรติกันอะมันเป็นแค่เรื่องเงินนั่นแหละโอ้โหเอนโซไรโอล่าก็ทิ้ง bomb ใส่ บอร์ดบริหารของเปเชเช่นเดียวกันนะอ่ะดูแล้วแตกหักย้ายแน่ๆณเวลานี้ที่จะทำอัดคลิปเรื่องเล่าเซ้าซี้เนี่ยเป็นข่าวกับแมนซิตี้หนาหูกว่าแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยสำหรับจิโจ้ดอนนารุม่าเผลอๆคลิปนี้ on เก้าโมงเช้าวันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีการเปิดเผยว่าเออ here we go หรือว่าใกล้เคียง breaking news อะไรก็เป็นได้นะจ๊ะแต่ขอเถอะมาแมนเชสเตอร์เลือกฝั่งให้ถูกสีฟ้าอย่าไปมันจืดชืดมาสีแดงนี่มึงเจอกองหลังปั้นจนมึงเวลตันนะบอกให้อ่ะไปดูปีกจอมสับจอมเลี้ยงจอมเลื้อยกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะอแลงแซงแม็กซิแมงนะปีกในวัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยนะจ๊ะก็ตัดสินใจอำลานะเอาอาลีจากซาอุดิโปรลีกย้ายไปอยู่กับคลับอเมริกาทีมในเม็กซิโกนั่นเองนะจ๊ะค่าตัว สิบ ล้านยูโรนะโดยแชมป์ลีกจังโก้ สิบหก สมัยก็เปิดตัวเรียบร้อยนะจ๊ะโดยเซ็นสัญญาแม็กซิแมงถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด รับเสื้อหมายเลข เก้าสิบเจ็ด นะโดยเจ้าตัวเนี่ยอำลาเอาอาลีสถิติลง สามสิบเอ็ด นัด สี่ ประตู สิบ แอสซิสต์นะจ๊ะย้ายจากนิวคาสเซิลไปตอนนั้นปี สองพันยี่สิบสาม ค่าตัวตั้ง ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรนะแล้วก็ย้ายยืมตัวไปฤดูกาลที่แล้วกับเฟเนบาเช่แต่เฟเนบาเช่ไม่ซื้อขาดเพราะมีปัญหาทะเลาะกับโชเซ่มูรินโญ่ไงก็กลายเป็นคลับอเมริกามาช้อนซื้อไปที่ สิบ ล้านยูโรนะจ๊ะอ้าวโชคดีในเม็กซิโกนะสำหรับอแลงแซงแม็กซิแมงไปดูกันที่อัลบาโรโมราต้านะจ๊ะกองหน้ากัปตันทีมชาติสเปนนะจากเอซีมิลานก็ย้ายไปทีมร่วมลีกอย่างโคโมเรียบร้อยนะสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลมีเงื่อนไขซื้อขาดที่ สิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองนะจ๊ะก็ในวัย สามสิบสอง ปีเนี่ยก็เซ็นสัญญาชูเสื้อหมายเลข เจ็ด กับโคโมเรียบร้อยนะโดยเจ้าตัวเนี่ยเล่นให้กับมิลานไปน้อยมากนะแค่ ยี่สิบห้า นัดยิงไปแค่ หก ประตูเองนะจ๊ะย้ายมาอยู่จากแอตเลติโกมาดริดเนี่ยซัมเมอร์ที่แล้ว สิบสาม ล้านยูโรเนาะแล้วก็ลงเล่นในเซเรียอาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบหก เกมทั้งกับมิลานแล้วก็ยูเวนตุสนะจ๊ะกับทีมชาติสเปนเนี่ยก็เป็นกัปตันทีมชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะลงเล่นไปทั้งหมด แปดสิบหก นัดก็จะลงสนามเล่นภายใต้การคุมทีมของเชสฟาเบกาสซึ่งเคยเล่นเป็นเพื่อนร่วมทีมกันในทีมชาติสเปนด้วยนั่นเองนะอ่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายใหม่ของอัลบาโรโมราตาที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะและเกือบจะเลิกเล่นแขวนสตั๊ดไปแล้วแต่ก็กลับมาสู่เส้นทางได้ตอนนี้ก็มาเริ่มใหม่อีกครั้งที่ประเทศเดิมกับทีมใหม่อย่างโคโมนะจ๊ะเอาโชคดีนะโมราต้านะ ปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะจ๊ะที่มี สี่ ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะมีไทยมีอิรักมีฮ่องกงแล้วก็มีฟิจินั่นเองนะจ๊ะก็จะไปจัดการแข่งขันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะที่สนามกลีบบัวสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะจ๊ะล่าสุดจับฉลากเรียบร้อยนะสี่ทีมเนี่ยก็แข่งรอบรองชนะเลิศก่อนชนะไปเจอชนะนัดชิงแพ้เจอแพ้นัดชิงที่สามนะจ๊ะโดยรอบรองชนะเลิศวันที่สี่กันยายนเนี่ยนะก็จะเป็นทีมชาติไทยเจ้าภาพพบกับทีมชาติฟิจินะจ๊ะส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นอิรักพบกับทีมชาติฮ่องกงนะโดยผู้แพ้ชิงอันดับสามเนาะผู้ชนะก็เข้าไปชิงชนะเลิศนะจ๊ะโดยจะเตะนัดชิงกันวันที่สิบกันยายนนั่นเองนะที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่ากลีบบัวนะจ๊ะอ่ะก็ใครที่อยากจะไปดูก็ติดตามรอการซื้อบัตรซื้อตั๋วกันให้เรียบร้อยกันแล้วสำหรับศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้นะจ๊ะขอให้แป้นแลนเหมือนสีวันนี้เลยก็แล้วกันนะจ๊ะร่าเริงบันเทิงใจกันไปนะอ่ะอย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปของเจ๊ดำไปเยอะๆก็แล้วกันติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอีหอยหลอดนะเจอหน้าเจอตากันแบบนี้ทุกครั้งอวยพรพวกแกทุกครั้งเลยนะวันพฤหัสแบบนี้แล้วอีกวันเดียววันศุกร์ก็ได้พักเสาร์อาทิตย์กันแล้วก็ลุยชีวิตให้เต็มเหนียวนะจ๊ะใครเจอเรื่องยากๆอยู่เจ๊ดำเอาใจช่วยนะลุยมาให้เต็มที่ก็แล้วกันอุปสรรคมีไว้ให้ก้าวข้ามให้ได้ก็แล้วกันขอให้ทุกคนผ่านไปด้วยดีนะยิ้มกว้างๆเข้าไว้ยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย